สิปล่อยมันไป ไป ไปแล้ว อืม เดี๋ยวเอาออกก่อน อ้าว ก็ออกมาแล้วเนาะ มันมักมาติดนะ นกอันนี้นะ ก่อนหน้านี้ปล่อยแล้วนะ ตัวหนึ่ง ปล่อยไปแล้ว มาติดแล้วตัวหนึ่ง ถือมานำ แต่มาหอหน้าน่ะบ่ได้ยินเสียงนกป่า นกจุกเหลืองบ่ได้ยินเลย บ่ฮู้ว่าไปไสนะ ปกติธรรมดาแล้ว เห็นมีแต่ละปี อยู่หน้านี่หลายสุดแหละ มีหลาย แต่ปีนี้บ่มี อึดแห้งแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด หายากแหละจุกเหลือง นกชนิดนี้พัดหลายเนาะ ปลอดทองหลาย ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้อง เพราะบ่มีนกป่า แขวนถิ่มไว้ ต่อลิ้นไว้ซื่อๆนะ แต่ก็มาถืกนกนี่นะ ในใจหันอยากถืกนกดอกแตงนะ อยากได้นกดอกแตง แต่มันก็บ่ถืก มาถืกนกนี้ก่อน ถ้าบ่ถืกนกนี่น่าจะได้นะนกดอกแตง นกนี้มันมาลงก่อน อืม จักหน่อยนี่น่าจะมาลงอีกนี่ ห้องบนอยู่ เดี๋ยวก็มาลงอีก อืม นกนี่ ก็เห็นอยู่เนาะคนเลี้ยง คนก็เลี้ยงอยู่ แต่สำหรับเฮานี่บ่มักเลี้ยง เสียงห้องมันบ่ค่อยม่วน ก็เลยบ่เลี้ยง มันก็งามอยู่นกชนิดนี้ ตาสีฟ้า โตสีเหลืองๆ หัวดำๆนะ ต้นโตก็งามอยู่ แต่ห้องบ่อยากม่วนเลยบ่เลี้ยงนะ อืม ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปดอก เนื่องจากว่ามีเวียก สวนเวียกหลาย บวกกับฝนตกนะ พายุเข้า ติดต่อกันหลายมื้อ ก็เลยบ่ได้ไปต่อเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะ จึงว่ามื้อนี้มีแดดออก จึงได้มา ถือนกมาเกี่ยวเขาเลย นกห้องนะ นกต่อห้อง บ่ฮู้ว่ามีนกป่ามาหรือบ่เนาะ เดี๋ยว โอ้มีนกป่าเฮ้ย มีนกป่ามีนกป่า นกป่ากำลังมา ได้ยินนะ เสียงอยู่ทางพุ่นนะ เสียงนกป่ามา นกจุก จุกเหลือง จุกเหลือง ยินฮ้องมาทางพุ่นนะ ฮ้องมาทางพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอเบิ่งนำกันรอลุ้นนำกัน ถ้ามานี่น่าสิบ่พลาดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมารอลุ้นนำกัน ตอนนี้ได้ยินเสียงมาแล้วเนาะ เสียงนกจุกเหลือง ได้ยินมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน น่าจะมุ่งหน้ามาทางนี้แหละนก ต่อเฮาฮ้องเอิ้นเอาแล้วเนาะ คือสิ มีลุ้นแหละ สิบ่เสียเที่ยวแล้วเนาะคิดว่า สิบ่ได้ นกจุกเหลืองแล้วนะ แต่มีแววแล้วมีแววแล้ว ถ้าเห็นมาเดี๋ยวสิตั้งกล้องให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวรอลุ้น สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ลุ้น ผิดคิวอีกแล้ว มื้อนี้มันเป็นจั่งใดวะ ผิดคิวอีกแล้ว นี่ก็ นกหัวเสือ มาถือ เป็นลูกมันนะ เบิ่งศพมัน ยังเป็นลูกนกอยู่ มันมาลงจั่งใดนี่ ที่แรกเราคิดว่านก จุจูนะ แต่ไปเบิ่งไกลๆเป็นนกหัวเสือ อืม เดี๋ยวเอาออกมาก่อน เอาเอาออกมาแล้ว อืมอุ้ย กัดโคตรเจ็บเลยนี่ บ้าโธ่ กัดเมื่อกี้นี่โคตรเจ็บเลย เบิ่งศพมันน่ะ ศพโคตรแหลมเลย ว้า เป็นนกหัวเสือนะ ลูกนะเป็นลูกมัน นี่เบิ่งศพ ยังเป็นศพลูกนกอยู่เนาะ เบิ่งแข้ง นกนี่สามารถเลี้ยงได้บ่ ไผรู้ก็ช่วยบอกแหน่เด้อ เพราะว่าเห็นคนอินโดนะ คนมาเลเขาเลี้ยง แต่เขาเลี้ยงกันเขาเอาลูกป้อนมาเลี้ยง แต่อายุขนาดนี้แล้วยังสิเลี้ยงได้อยู่บ่เนาะ ไผฮู้ก็เม้นบอกแหน่เนาะ อืม มาลงจั่งใด เป็นลูกมัน หัวโคตรใหญ่เลย สบอย่างแหลม เบิ่งแหม กัดบางอย่างนี่ โอ้ โคตรเจ็บเลย ว่าเถอะ มื้อนี้ผิดคิวหลายเนาะ ว่าเลยบ่ได้จุกเหลืองซ้ำ บ่มีนกป่า บ่มีนกป่า บ่ฮู้ว่านกป่าไปไสเบิด อ่ะ ก็สิขอกลับเฮือนก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว สี่โมง ห้าโมงแลงแล้ว ไผฮู้ก็เม้นบอกแหน่เนาะ สามารถเลี้ยงได้บ่ นกอันนี้ อืม บ่มานบ่มานบ่นี่ อ่ะ